ครับตอนนี้ก็เดินทางมาถึงอำเภอขุนยวมแล้วนะครับ อีกสามกิโลนะครับก็จะถึงตัวอำเภอนะครับแต่ว่า ตัวอำเภอนี้ก็คงจะเริ่มต้นจาก จากตรงนี้แหละครับแต่ว่าที่ว่าสามกิโลไม่รู้ว่าถึงตรงไหนนะครับ แล้วก็อีกเจ็ดสิบกิโลนะครับก็จะถึงตัวอำเภอเมืองแม่ฮ่องสอนนะครับเดี๋ยวเรามารีวิวเส้นทางนะครับ เส้นทางที่ผ่านอำเภอขุนยวมนะครับว่า อำเภอนี้มี อะไรบ้างนะครับ แล้วก็มี ถนนหนทางเป็นยังไงนะครับบ้านเมืองเป็นยังไงนะครับเราไปดูตัวอำเภอขุนยวมกันพร้อมๆกันนะครับไปเลยครับผม มาก็จะเห็นเป็นป้ายนะครับอันนี้ก็จะเป็น ป้ายบอกทุ่งบัวตองตรงไปนะครับน้ำตกแม่สุรินทร์แล้วก็บ้านน้ำเขียวก็ตรงไปครับแต่ว่า สามที่นี้จะอยู่บนดอยนะฮะ อันนี้ก็ จะเริ่มเข้านะครับตัวอำเภอนะครับผม แล้วก็ทางนี้ก็จะบอกว่าวัดต่อแพ เลี้ยวซ้ายนะครับ เข้ามาก็จะเจอเป็นปั๊มปตทนะครับปั๊มแรกจะเป็นปั๊มปตทนะครับ นี่ครับ ถนนก็จะ ตัดผ่านตัวอำเภอเลยนะครับ ซ้ายก็จะไปทางบ้านต่อแพนะครับก็จะอ้อมออก มาบรรจบตรงถนนเส้นนี้ตรง เลยเลยอำเภอไปหน่อยนะครับ เข้ามาตัวอำเภอนะครับ ฝั่งซ้ายก็จะเป็นปั๊มน้ำมัน พี ที นะครับนี่ฮะ ซ้ายมือนะครับปั๊มน้ำมัน พี ที นี่ครับ แล้วก็บางจากเป็นน้ำปั๊มเล็กนะครับ นี่คือตัวอำเภอแล้วนะครับ อำเภอขุนยวมนะครับผม นี่ก็จะเป็นวัดอะไรเอ่ยฝั่งนี้ ตัวนี้ก็จะเป็นวัดโพธารามนะครับผม วัดโพธารามแล้วก็จะมีเป็นรีสอร์ทโรงแรมอยู่ฝั่งขวานะครับนี่สุนันทาสุนันชานะครับ สวนสาธารณะ ชมไปพร้อมๆกันเลยครับรีวิวตัวอำเภอขุนยวม จังหวัดแม่ฮ่องสอนนะครับ ครับขับไปเรื่อยๆครับถนนก็จะตัดผ่านตัวอำเภอเลยนะครับ วิ่งกลางเลยนะครับกลางตัวอำเภอเลยนะครับผม มีร้านกาแฟอยู่ฝั่งซ้ายหนึ่งร้านครับ นี่คือบรรยากาศนะครับสองข้างทางตัวอำเภอขุนยวมนะครับผม นี่ครับ อันนี้ก็คงจะเป็นกลางเมืองเลยนะครับตรงนี้กลางเมือง กลางเมืองขุนยวมเลยนะครับตรงนี้นะครับก็จะเป็นพวกศูนย์ราชการก็คงจะอยู่ตรงนี้ครับ เทศบาลนะครับ อยู่ตรงนี้นะครับอันนี้คือกลางเมืองนะครับ ฝั่งนี้ก็จะมีเป็นธนาคาร กรุงไทยนะฮะ ฝั่ง ฝั่งซ้ายธนาคารกรุงไทยนะครับ นี่ก็เป็นตลาดนะครับ นี่ ทางนี้นะครับ เป็นอำเภอที่ไม่ใหญ่นะครับอำเภอขุนยวมเป็นอำเภอเล็กๆนะครับ แล้วก็จะมีสถานีตำรวจก็อยู่ฝั่งขวามือครับตรงนี้นะครับ อันนี้ก็จะเป็น โรงแรมนะครับ นี่ครับ โซนนี้จะมีโรงแรมเป็นโซนโรงแรมนะครับตรงนี้ เมื่อคืนพักตรงนี้ครับ โรงแรมมิส มิดขุนยวมนะครับเมื่อคืนพักตรงนี้นะครับผม นี่ก็เป็นตัวตลาดแล้วนะครับตัวเมืองเลยนะครับตรงนี้ มีร้านค้ามีขายของมีเสื้อผ้า ร้านอาหารก็อยู่ตรงนี้นะครับ น่าจะเป็นกลางเมืองแล้วนะครับของอำเภอขุนยวมครับผม ร้านอาหาร อยู่ข้างหน้าเราก็จะเป็นวัด อะไรนะ วัดม่วยต่อนะครับ อันนี้ก็จะเป็นถนนที่จะไปทาง บ้านต่อแพนะครับฝั่งนี้ไปทางอนุบาลนะครับ นี่ครับ นี่ครับอันนี้คือวัดม่วยต่อนะครับอยู่ฝั่งนี้นะครับฝั่งขวามือครับ ก็จะมีเป็นเซเว่น อยู่ฝั่งซ้ายอีกที่หนึ่งนะครับ ฝั่งซ้ายอีกที่หนึ่งนะครับ นี่ครับเมื่อคืนผมมาซื้อข้าวตรงนี้ครับ ตรงนี้นะครับ แล้วก็จะมีเป็นร้านกาแฟอยู่ฝั่ง ซ้ายอีกนะครับ นี่ครับกาแฟดอยขุนนะครับอันนี้ก็จะเป็นพิพิธภัณฑ์นะครับ อนุสรณ์สถานมิตรภาพไทยญี่ปุ่นตรงนี้นะฮะ ครับ ก็จะมีธกสนะครับ ธกสฝั่งซ้ายนะครับทางนี้ก็จะเป็นศูนย์ราชการครับ ทางนี้นะครับเป็นศูนย์ราชการนะครับทางนี้ นี่คือ สำนักงานเทศบาลนะครับตำบลขุนยวมทางนี้นะครับแล้วก็จะมาเจอตรงนี้แล้วก็ ซ้ายก็จะไปทาง แม่ฮ่องสอนนะครับ ขวาก็จะเข้าไปทาง โรงเรียนขุนยวมแล้วก็ไปออกไปทางปังอุ๋งไปแม่แจ่มนะครับ นี่ฮะที่โรงเรียนอยู่ตรงนี้นะครับ โรงเรียนขุนยวมนะครับ รั้วสีชมพูเลยนะครับสังเกตง่ายๆเลยนะครับ เราก็จะ ออกซ้ายไปยังจังหวัดแม่ฮ่องสอนนะครับตรงนี้ก็ตรงแยกตรงนี้ก็จะเป็นโรงเรียน ขุนยวม วิทยานะครับนี่ครับ ขุนยวมวิทยาอยู่ตรงนี้นะครับ ก็ ใกล้จะหมดอำเภอแล้วนะครับก็จะหมดตัวเมืองแล้วนะครับอีกนิดนึงก็หมดตัวเมืองนะครับก็จะกลายเป็นถนนที่จะวิ่งผ่านที่จะวิ่งไปยังตัวแม่ฮ่องสอนอีกหกสิบหกกิโลครับไปปลายก็หนึ่งร้อยเจ็ดสิบแปดนะครับ ทางนี้นะครับ นี่ครับป้ายก็จะบอกนะครับ ตรงนี้ ไปน้ำตกแม่สุรินนะครับขวา ดูรองเท้านาลีก็ขวานะครับ ตรงนี้มีป้ายบอกแล้วก็ทุ่งบัวตองก็ ขวาครับ ตรงไปก็ ไปแม่ฮ่องสอนขวาก็จะไปทุ่งบัวตองแล้วก็ไปทางอำเภอแม่แจ่มนะครับผมมีป้ายบอกนะครับ เนี่ย ไปน้ำตกปิงโอคอก็ไปทางนี้แหละครับ นี่ครับ ถ้าขวาไปทางอำเภอแม่แจ่มครับ ทางด้านขวานี้นะฮะ นี่ครับ โอเคครับ ก็หมดตัวเมืองนะครับ หมดตัวเมืองขุนยวมแค่นั้นนะครับ ต่อไปก็จะกลายเป็น ต่อไปก็จะไปแม่ฮ่องสอนครับ ถนนก็จะเป็นลักษณะแบบนี้นะครับ สองเลนวิ่งไปถึงตัวแม่ฮ่องสอนเลยนะครับผม ก็ไปเจอกันที่แม่ฮ่องสอนนะครับ ขอบคุณที่ติดตามรับชมนะครับ พบกันใหม่คลิปหน้าครับ ขอบคุณครับ